เตรียมต้มหมูอีกแล้วค่ะ ลูกอยากกินหมูกรอบ เห็นใน TikTok แล้วอยากกินค่ะ แม่ต้องจัดให้ค่ะ เคี่ยว <coughs> น้ำตาลค่ะ เคี่ยวน้ำตาลกับซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว ไว้จิ้ม หมูกรอบ ลูกชายอยากกินหมูกรอบ อันนี้น้ำจิ้มซีอิ๊วหวาน จิ้มซีอิ๊วหวาน นี่ค่ะ น่าจะพอแล้วจ้ะ เดี๋ยวดูว่าเย็นแล้วมันจะข้นกว่านี้อีกหน่อย ค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นน้ำตาลที่จะจิ้ม น้ำตาลเคี่ยวกับซีอิ๊วดำแล้วก็ซีอิ๊วหวาน ผสมกันแล้วก็น้ำตาลเอาไว้จิ้มหมูกรอบค่ะ ลูกชายค่ะ ใส่โหลไว้ให้เขาเลย ชอบกิน นี่แหละค่ะ แม่นะคะ รักลูกนะคะ ลูกก็รักแม่แบบนี้เปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ หมูกรอบกับซีอิ๊วหวาน คู่กันค่ะ ข้าวหมูกรอบ ทองค่ะ เชื่อมในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ ง่ายๆดีค่ะ ไม่ต้องเฝ้า เชื่อมในหม้อหุงข้าวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฟักทองเชื่อมค่ะ เชื่อมในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ ไม่ต้องเฝ้าค่ะ รับรองไม่ไหม้ ตามด้วยฟักทองเชื่อมค่ะ ใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ เสร็จใหม่ๆเลย